สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชม การเปิดราคานะครับวันนี้เปิดในคอกเลยนะครับ เที่ยงตรงวันนี้ไล่ควายเข้าคอกเพราะว่าควายฝูงนี้ก็ค่อนข้างเปรียวนะ เขาฝากไว้นิดนึงนะครับ ID Line นะครับ 0989880053นะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับถ่ายคลิป อยู่ในเขตนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับผมถ่ายให้ฟรีนะครับ add ไลน์เข้ามาเลยครับ
แม่โน้นก็สวยดีนะแม่โน้น
อ๋อวันนี้เปิดทั้งหมดสองแม่นะครับสองแม่แม่หนึ่งมีอยู่สามชีวิตนะครับแม่หนึ่งมีสองชีวิต ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
ครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมนายทวนสาหร่ายสุวรรณ บ้านเลขที่ 97/2 หมู่ 7 ตำบลพวงทุ่งนางอำเภอสว่างอารมณ์ครับ
ครับผม วันนี้จะเปิดแม่ไหนครับที่จะเปิดใช่แม่ใกล้ๆเรานี่ไหม
ไม่ใช่แล้วครับแม่ตูดนะครับแม่ตูดเนี่ย
อ๋อ
แม่ตูดเนี่ย
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ต้อง
นี่แม่นี่แม่กลางนี่แม่กลาง
อ๋อแม่กลางเนาะ
แล้วก็แม่คู่กันเลยนะคู่กันเลย
อ๋อคู่กันเลยเนาะ
คู่กันเลยครับแม่
วันนี้ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้วัดส่วนสูงเพราะว่าควายเปรียวนะครับวัดไม่ได้เลย
นั่นแหละ
แม่นี้ก็จะกะให้นะครับว่าส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ แม่นี้ชื่อมีชื่อไหมลุง
สวยสวย
ชื่อสวยเนาะเอาง่ายๆเลยแม่สวยนะครับ
ครับครับ ครับ นะ
ตัวนี้บังอยู่เขา
นี่กับลูกมันเนี่ยลูกมันเนี่ย
ลูกแม่สวยใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
เพ
ตัวเมีย
ศเมียนะครับ
ครับครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขวบกว่าแล้วครับ
ขวบกันหน่อยนึงนี่นะครับแม่สวยคือแม่นี้ครับ
นี่ นี่ครับเนี่ยนี่งอนเขาเรียกงอนงอน
นี่นะ
ครับ
ชื่องอนเลยชื่อสวย
งอนงอนตัวสวยตัว
แม่นี้ชื่อแม่งอน
ครับ
แม่นี้ชื่อแม่สวยแต่เปิดทั้งสองแม่นี่นะ
ครับ ครับครับ
โอ้ส่วนสูงเท่ากันนะครับ
ถูกได้กันเลย
ผมกะส่วนสูงไว้ที่ประมาณสักเอาที่ถึงนะครับเอา130
กว่าเนี่ยน้ำที่กว่า
31 32นะครับ
ครับเนี่ย
ถึงแน่นอน
ครับเนี่ยลูกด้วยนะลูก
ตัวนี้ลูกตัวไหน
ตัวนี้ลูกตัวนี้
ตัวนี้ลูกแม่งอนนะ
ครับอีตัวโน้นตัวโน้นลูกตัวนี้คู่เนี่ย
อ๋อลูกแม่นี้ก็จะมีหนึ่งตัวกับอีกตัวนู้นนะครับ
ก็โน้นตัว นี่ตัว
เป็นสามชีวิตนะครับของแม่สวยนะครับ
ครับ นะครับ แล้วลูกตัวนี้ลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้เป็นของแม่งอน
ครับครับ
นะครับ
ครับแล้วอายุก็ไล่กันเลยแล้วลูกอ่ะ
อายุของลูกก็ไล่เลี่ยกันเนาะขวบหน่อยๆเนาะ
ไล่เลย ครับครับ
อะไรแล้ว แม่งอนเนี่ย แม่งอนลูกกับหนึ่งลูกหนึ่งตัวเนี่ยสองชีวิตเนี่ยเปิดไปเท่าไหร่นะ
แม่นี้แม่โน้นนะ
แม่นู้นนะครับ
แม่โน้นนะบอกไว้90,000
90,000นะครับ
ครับครับ
อยู่ในท้องมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะว่างอยู่นะ
ครับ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 
ทับแล้วไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
เพราะว่าขึ้นใส่แล้วได้บอกว่าทับไว้ไม่ติดนะครับแล้วก็แม่
ไม่ติดไม่ติดไม่ แม่นี้บอกไว้113,000 สองลูกสองตัว
ลูกสองตัวสามชีวิตนะ
ครับครับ
ชื่อแม่สวยเนาะ
ครับครับ
ลูกในท้อง
มันมีแล้วครับ
มีแล้วนะครับ
ทับแล้วทับแล้วครับพ่อฝูง
ทับพ่อคุมฝูงไว้นะครับ ลูกสองตัวนะครับ แม่สวยนะครับ ลูกสองตัว สามชีวิตนะครับ
ครับ
แสนเท่าไหร่นะ
110,000
110,000นะครับต่อรองได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แม่งอนลูกหนึ่งตัวนะครับ
ครับ
เท่าไหร่นะ
90,000
90,000นะครับ แล้วก็อยู่ที่นี่ก็จะมีตะกอเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เป็นตัวผู้ใช่ไหม
ตะกอตัวผู้ทุกงานแหละนะ
นี่ก็ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้นี่ตัวผู้ก็เลยแหละ
อันนี้ชื่อแม่อะไรนะเนี่ย
นี่เขาไม่ขายเขานั่นน่ะ
เขาไม่ขายทับอะไรไว้
ทับทองกินโต
ทองกินโตไว้นะครับ แม่นี้ก็ค่อนข้างสูง 135 36ได้อยู่
โอ้ เขาไม่ขายแล้วครับนี่
ตัวนี้คือเป็นตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวเมียครับนี่ก็ไม่ขายนะเพราะลูกตัวนี้เอาไปทำพันธุ์
ตัวเมีย อ๋อ แม่นี้ก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
ชื่อแม่อะไรเนี่ย
แม่อีล้อมมาล้อมตัวเนี้ย
แม่ลอมเนาะ
ไม่ขายแล้วฟ้าขาย
ขายสองแม่นะครับ ก็คือแม่งอนกับแม่สวย เดี๋ยวผมจะ ขึ้นราวคอกได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
เดี๋ยวจะขึ้นทางนี้ให้ดูนะครับ
ขึ้น ครับ ในเชิงแรกอะไรได้ไป
โอ้โหลูกตัวไหนขาวจังเลยเนี่ยลูกตัวเมียด้วย
ลูกตัวนี้ลูกตัวนี้ควายเก่า
ไง
ครับ
พ่อตัวไหนขาวเลยเนี่ยลูกตัวนั้นน่ะ
เพราะ พ่อมัน เอ้ยมันอยู่ในฝูงนี่เนี่ยมาทับมาทับทีนี้ก็ขายไปแล้วบอกเนี่ย
โอ้ นี่ท่านผู้ชมครับแม่นี้ชื่อแม่งอนใช่ไหมเนี่ย
ครับครับครับ
แม่งอนนะครับ
ครับ
เปิดตัวนี้นะครับส่วนสูงผม
แค่กันกับกันได้กันเลย
ส่วนสูงนี่ผมกะเอานะครับผมวัดไม่ได้เพราะว่าเขา เปรียวมากเลยผมก็ไม่กล้าเข้าไป น่าจะได้32นะครับ ทั้งสองแม่เลย นะครับแม่งอนเนี่ย สองชีวิตหรือสามนะ
นี่ตวงเดียวลูกอ่ะ
ลูกตัวเดียวนะครับ90,000ครับตัวนี้90,000ในท้องยังว่างอยู่
ในตัวนี้
แต่แม่นู้นนะครับแม่สวยนะครับลูกสองตัวนะครับ
ลูกสองตัว
ในท้องมีกี่เดือนลุง
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้วนะครับพ่อฝูงทับไว้นะครับ
ครับ
ลูกเพศเมียหมดเลยใช่ไหม
ลูกเมียหมดเลยครับ
แม่นี้มีลูกสองตัวเพศเมียทั้งคู่
ครับ
โอ้โหนะครับ
ไม่ขายก็ให้
110,000นะครับต่อรองได้อีกนะครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ
นี่
นั่นแหละ
แม่นี้นะครับแม่นี้ครับแม่นี้
ไม่เนี่ย
แม่นี้
เนี่ยลูกมันเนี่ยตัวมันตัวเมียแล้วก็เนี่ยตัวเมียทั้งคู่เลยเนี่ยนี่ตัวนู่นตัวนั่นลูกมันแล้ว
อ๋อตัวเมียทั้งคู่นะครับ นี่ตัวหนึ่งอยู่ข้างแม่นี่นะ
ในข้างแม่มาตัวแล้วนู่นตัวนู่นน่ะนู่น
นู่นตัวหนึ่งตัวนู้นเป็นน้องไง
นู่นตัว น้อง นะ พี่ก็น้องกันนะ
นะครับสำหรับแม่สวยนี่มีอยู่ตรงขาหน้าเลยนะครับขวัญสองฝั่งนะครับดูอย่างนี้เห็นเลยชัดเจนนะครับ
ครับเคยเห็นเลยละ
แล้วก็อยู่ตรงหน้านี่ก็มีนะครับอยู่ตรงหน้านี่ก็มีขวัญ มี3ชีวิตในท้องก็มี1
ครับ
เดือนกว่าๆนะครับ
ครับ
110,000
100,000
ท่านผู้ชม
นะ
อยู่มีกี่ตัวลุงทั้งหมดเนี่ย
ไหน
ทั้งข้อมีกี่ตัวเนี่ย
14 ตัว
14 ตัวนะครับ14 ตัว ก็มีแม่ แม่สองแม่ก็ท้องตินโตคือแม่นี้เนาะ
ตอนทองที่โตเขาทับไปแล้วเจ้าของเขาทับไปแล้ว
อ๋อมีตาแต้มเลยแม่เนี้ย
<laughs>
มีตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องครับแม่นี้โอ้โหขาค่อนข้างจะสวยนะครับเรียบใหญ่
ใหญ่
เหล่านี่คือเหล่านี่แหละครับเหล่าอุทัยแท้ๆแหละครับแม่นี้ดูลักษณะแล้วใช่เลย
ไม่ใช่ นะทับไป4
ครับ
3เข้า4 เดือนแล้วเนี่ย
ท้ายสวยครับ
<laughs>
ทับทองยืนตัวไว้กี่เดือนแล้ว
เข้า3 เดือนไปแล้วเข้าเดือนที่4แล้วเนี่ย
อ๋อครับ ต้องขอโทษนะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้เดินถ่ายทางท้ายทางอะไรให้ ควายเปรียวนะครับเข้าไปนี่ อันตรายครับ
เนี่ย
แม่นี่ทำไมไม่มีสะพายลุงเนี่ยเจาะยังเนี่ย
เจาะแล้วตัดมาเลยทีนี้มัน ผิดกันทีนี้เข่าไปคล้องกันทีก็เลยตัดออกเลย
อ๋อสะพายขาดนะครับ
สะพายขาด เดี๋ยวนั้นเนี่ยไอ้
นี่
เนี่ย
แม่เนี่ย
รู้ตะพายมี
สะพายขาด แม่งอนนี่เนาะ
ครับ
ชื่อแม่งอนนะครับ
เนี่ยนะลูกเลยนะ
90,000อันนี้ลูก นี่แหละครับลูกกับแม่เนี่ยครับ 90,000ลูกเพศเมียนะครับ
90,000นะ น้องเมียกันนะ เนี่ยลูกสองตัวตัวนี้
นี่ก็จะเป็นแม่สวยเนาะ
ครับ
ไหนลูกเขามาตัวไหนมั่ง
นี่ตัวเนี้ย ตัวนี้แล้วก็
โอ้มันคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกันเลย
มันคล้ายๆกันมา
<laughs>
แต่ว่าเป็นตัวเมียทั้งคู่แหละครับ
ตัวเมียคู่
นี่ตัวแหละตัวหนึ่งเนาะ
นะครับครับ
นี่ลูกของแม่นี้นะครับ
โน่นเนี่ยอยู่ฝากหนุน
แสนกับ 10,000นะครับ
สามชีวิตเนี่ย
โอ้
โอ้นี่นะลูกมันตัวนี้นี่มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่เนี่ยนี่ตัว
ไหนอ๋อมานี่แล้วนะครับ
นี่ตัว
ลูกของแม่สวยนะครับนี่ตัวหนึ่ง
ลูกแม่นี่ นี่ นี่ตัว
และนี่ตัวหนึ่งนะครับ
นี่
นี่นะนอกเลยนะ
นอกนั้นพอมันสีเหลืองมันก็จำไม่ได้เลย
สีเหมือนกันเลยมันออกแดงๆมันเป็นที่น้ำหรือเปล่าครับเนี่ย
น้ำสิ
เป็นที่น้ำเลยเพราะว่าถ้าดูมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ นี่นะครับพวกแม่นี้ก็
นี่
เป็นเพศเมียหมดแล้วครับ
ลูก เมียมองนี่ก็ลูกมันนองกัน ตัวนี้พี่
พ่อคุมฝูงนะครับ110,000 3ชีวิต2ชีวิตก็คือ90,000
ครับ
โอ้ มีตัวผู้กี่ตัวอยู่เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 ตัว
6 ตัวเนาะเป็นตะกออยู่เนาะ
ก็
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะมาดูนะครับควายเนื้อนะครับเป็นตัวผู้นะครับ6 ตัวอยู่ที่นี่นะครับโอ้โหแม่เพศเมียนะครับขาวๆเนี่ย แล้วก็มีขวัญที่ชัดเจนนะครับไปตกอู่ด้วยนะครับตกอู่เลยครับตัวนี้ ขวัญตกอู่ด้านหลังแล้วก็ฝั่งนี้ก็ตกนะครับ เป็นพ่อไหนทับครับเนี่ย
มัน พ่อได้ ฝูงนี่เนี่ยเขาเอามาจาก นาพอฝูงมันอยู่ในการที่นี้มันมาทับกับปีกาด้วยก็พอออกเลย
อ๋อ
มาติดกับหมาก็ทับก็ นี่ก็นั่นเลย คอกเดียวกับที่นามาถ่ายที่ขายไปให้รัจักกันแหละ
อ๋อ
เนี่ย แม่ชุดเดียวกันละ ทีนี้ผมไม่ขายแม่นี้ไม่ขายแล้วขายแม่ที่ จ่าทหารเขาซื้อไปจากรัจักร
ส่วนสูงของแม่นี้นะครับน่าจะได้ครับ30อัพแน่นอนครับ 31 32ไม่ขาดหรอกครับ
ครับ ได้ไม่ขาดเลยนะอย่างนั้น เพราะแค่กันเลยสองแม่เนี่ยมันได้เดียว
ส่วนสูงเท่ากันนะครับสองแม่ มันเข้าไปวัดไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเข้าไปวัดนี้ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ได้ถ่าย
ร้อนร้อน
ชื่อแม่นวลใช่ไหม
มีล้อม
ล้อมชื่อแม่ล้อม
โลกมันตัดสีตัดติดแม่มันแม่มันขาวขนเขาขาว
โอ้โหลูกตัวนี้ผมชอบมากเลยสีขาว เนี่ยขนาดเป็นนอนน้ำเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันหมดเลยนะ
ทุกตัวเขาแดงมีตัวนี้ขาวอยู่ตัวเดียวเนี่ย อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่ได้ขวบเลยเนี่ย
เนี่ย
ครับออกมาตอน เดือนที่เด็กที่สองเนี่ย
นี่แม่เขาเนาะ
ครับแม่แล้วเนี่ย แม่มันก็สักเมื่อก่อนขาวโบ้เลยเนี่ยขาวไว้แล้วทีนี้เพิ่งมาหนอนน้ำสักเหลืองเหมือนกันนะ
เป็นที่น้ำเนาะ
ที่น้ำ ก่อนก็ขาวแม่มันขาวไว้แล้ว
ก็อันนี้แม่หนึ่งเนาะมากินเนาะแม่สวยเนาะ
แม่เนี่ยแล้วก็ไม่เนี่ย
แม่สวยนี่จะมีขวัญอยู่ตรงขาหน้านี่นะครับ
ครับครับ
อยู่ตรงนี้เลยขวัญ แล้วก็อยู่ข้างหลังก็จะคือแม่สวยสองแม่นี้นะครับ วันนี้เป็นคลิปนะครับเป็นคลิปที่ไม่ได้เข้าไปวัดนะครับท่านผู้ชม ท่านไหนที่ ซีเรียสเรื่องส่วนสูงก็ต้องขอโทษนะครับ เข้าไปวัดไม่ได้ครับ เพราะว่า ควายฝูงนี้ค่อนข้างที่จะหวงฝูงนะครับ ก็เลย ไม่กล้าเข้าไปวัด ให้ลุงไล่เข้าคอกนะครับ แล้วก็ถ่ายกันอย่างนี้แหละ นี่ก็คือแม่งอน สามชีวิตแสนหมื่น นั่นคือแม่
เนี่ย 90,000
90,000นะครับแม่งอน
90,000 แม่เนี่ยลูกคู่กันเนี่ย
ลูกคู่กันนะครับสองชีวิต90,000แล้วก็แม่สวยสามชีวิตแสนหมื่น
100,000
สนใจนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ลุง ทำโทรศัพท์หายไง โทรศัพท์เก่าอ่ะ
ครับ
เบอร์เก่าก็หายไป
หายไป
<coughs> คลิปเก่าที่ออกไปนะครับ ลุงท้วนก็เบอร์เก่าเบอร์นั้นก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะเดี๋ยวจะเบอร์ใหม่อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับ
ไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช้ เบอร์ให ม่ครับ ครับ ครับครับ
โอ้แม่นี้สวยนะผมชอบแม่นี้หรือ
มองครับไม่เขาไม่ขายเขาซื้อมาเนี่ยกัน
นี่ แม่นี้นี่ดูลักษณะเลยครับควาย เป็นควายเก่าสายเก่าเลยครับ
ไปเก่า ไปเก่า
เพราะว่าดูเล็บนะครับ ดูขา กับเล็บนี่จะโตนะครับ ควายสายนี้ จะเล็บจะออกใหญ่ๆโตๆนะครับ แล้วก็หน้า ทรงหน้าทรงเขานี่ ทับทองตีนโตไปแล้วกี่
ครับครับ
เดือน
4 เดือนนะ
4 เดือนแล้วครับทองตีนโตอยู่ในท้องนะครับ
ครับ ครับ เข้าคือเดือนที่ 4แล้วเนี่ย
ไง
ก็เดือนที่ 4มาหลายวันแล้ว
<laughs>
เนี่ยตัวผู้แล้วขายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาตอนที่ไอ้ทำมาดูแล้วก็ ทีนี่ไม่ขายแล้วแม่ลูก เอาไว้อยู่เพื่อนแม่ลูกมัน เขาเลี้ยงผมเลี้ยงควายยังไม่เชื่อตัก ฝูงเลยชุดก่อนก็ที่นามาถ่ายก็เปี้ยวโอ้โห
<laughs>
เข้าใกล้ไม่ได้เราไม่ได้เล่นมัน
ครับ
ปล่อยก็ปล่อยทิ้งไปเลยปล่อยก็ออกลวดไปได้แล้วก็ถึงเวลาก็เข้าคอก
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสรุปว่า ให้ฟังนะครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนสูงนี่ก็กะไว้ที่132นะครับ ทั้งสองแม่เลยนะครับ ไม่ขาดแน่นอนรับประกันว่าไม่ขาดแน่นอนครับ แล้วก็ แม่นี้นะครับ มีลูกติดหนึ่งตัวนะครับ
นั่นคู่กันแหละ
คู่กันเลยครับเนี่ย
คู่กันคู่กันแหละ
แล้วในท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ
80,000เอ้ย90,000นะครับ
90,000 90,000
แล้วก็อีกแม่สวยแม่นู้น
ตามชีวิตอะ
สามชีวิตนะครับ ลูกเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ ลูกเพศเมียทั้งหมดนี้ก็เมีย
นั่นนะคู่กันแล้วลูกมันละนั่นแหละ
นู่นนะครับ
คู่นี่เนี่ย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 คู่กันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สามชีวิตนะครับ เพศเมียทั้งหมดนะครับ ลูก แสนหมื่น สนใจก็โทรมาต่อรองราคากับลุงท้วนนะครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไฟชนะชัยมงคลก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ